สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนะคะมื้อนี้สิพามานี่ตามหาตามหาน้องมานะเฮาเห็นรถเพิ่นแล้วมาเบิ่งมาเบิ่งเอ้าผู้ใดนี่น้องมานะไปไส
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้แม่นไผล่ะนี่ คือนั่งอยู่ในรถน้องมานะ
น้องมานี่
น้องมานี้บ่นี่
แม่น
ไปเฮ็ดหยังมา
เบิ่งหน้าก็ว่าข้อยน่ะ
หน้าตาคือเป็นแนวนี้
แต่งหน้าโทนนี้ตั่ว
มื้อนี้ขึ้นโชว์แบบนี้บ่พุ่นน่ะอู้สุด <laughs> ไปไสมา
สิไปพากันเบิ่งหมอลำนี่ สิมาเบิ่งหมอลำนี่
ไปจองแล้วบ่สาดเอาไปปู
ยังบ่ได้จองอยู่โทรหาหมู่อยู่ โอ๊ย หน้าข้อยก็ดาย ไปเลียข้อยก็ดำแล้วเนาะ ข้อยตากแดดเบิด
ตากแดดหลายบ่จมูกดังคิ้วคือเป็นแนวนั้น แดดแรงนะเดี๋ยวนี้นะ
แม่น แม่น นี่ดังแมบแล้วก็ดังแมบ
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ว่าซั่นพรีเซนเตอร์กันแดดต้องเข้าเดะนี่อืมแม่นหยัง
เห็นทีมไทยเข้าไปพู้นไป
กล้าไปอยู่ติ
ปกติเริ่มมาหน้าแต่งหน้านี่เริ่มแต่งหน้าแล้วนี่
สิทันบ่มื้อนี้
ทันบ่
ขึ้นแต่ทรงนี้แล้วมื้อนี้
โทรแรกก็สิทัน
ป๊าดคิ้วแหมนี่มันกวางนี่หว่า
ผู้ใดแต่งให้
พีเอฟ
โอ้ยพีเอฟเออ เขอใจเฮ็ดเขอใจเฮ็ด
ทำทำถึงทำถึงมื้อนี้น้องมานะแต่งสูทนี้บ่แม่นหยังเดะพี่น้องสิไปถ่าย
อืม
MV
อืม MV พ่อวัดครับพี่น้องฝากแหน่เด้อเทิงเฒ่าเทิงบ่สดใส
แม่นบ่
ผลงานเพลงของพ่อวัดเพลงใหม่นะครับ ออกวันที่สิบสามนะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ
อืม ฝากเพลงพ่อวัดด้วยออกวันที่สิบสามที่จะถึงนี้สงกรานต์พอดีตัวสั่น
เหนียวติ้วติ้ว สงกรานต์พอดีตั่ว
ว้ายได้เปิดเต้นสงกรานต์บ่เพลงนี้
เต้นสงกรานต์ตั่วเนาะ
เทิงเฒ่าเทิงบ่สดใสนี่ติ
ได้กินข้าวกินน้ำมาไป
พูด
กินเรียบร้อยแล้ว
ผู้ใดนับบ่น่ะ
มานะ ได้นอนไป
บ่ได้นอน
โอ้ย
ว่าสินอนต่ออีก ที่ว่าถ่ายทุ่มหนึ่งเดะนี่
เอาถ่ายถ่ายทุ่ม
โอ้
บ่แม่นมาแล้วบ่
หนึ่งมาน่ะขึ้นสามทุ่ม
ถ่ายถึงเวทีติ
บ่ถ่ายบรรยากาศเข้าไปเบิ่งหมอลำ
อืม
แล้วก็สิมีเทิงเวทีอีกเซตหนึ่ง
สิได้แต่งหน้าขึ้นสามทุ่มทันบ่เนาะบัดนี้
จัก
สิขึ้นแบบใด สิมาลุ้นสิท่าลุ้น
เลือดศิลปินจั่งใดเราก็ทัน
อืม
มั่นใจ
ทันคือเก่าหั้นล่ะ
ยืนหนึ่งเนาะเราแหมบ่ขาดบ่ลาบ่มาสาย ยืนหนึ่ง เพราะว่ายืนคนเดียว โอ้แน่
เออ
มานะเต็มที่กับงาน
เออ
แต่งตัวสุดสไตล์
เรียกว่าอันแล้วงานจากโคราชก็คือไปถ่าย MV เลยน่ะแม่นบ่
แม่นแม่
บ่บ่ได้นอนเลยตัวหันเบิดมื้ออะ
อืม
ตื่นเที่ยง
ก็สิได้นอนมานำรถแค่น้อยเดียว
เที่ยงก็ปาก็ไปสแตนด์บายแต่งตัว
ตื่นเที่ยงก็ได้นอนอยู่ก็ตื่นได้นอนฮอดเที่ยงข้อยก็แต่งตัวมาแต่บ้านแพงบ่นี่
แม่น แม่น
อืม ไปแวะบ้านแพงก่อน ถ่ายมาไปถ่ายมาตั้งแต่อยู่พู้นแล้วแม่นบ่
ถ่ายแล้ว
อันนี้มาถ่ายเก็บงานอีก
อืม อ้ายข้อยอาจจะเบลอๆ อั่น เว้าบ่ค่อยนี่เด้อ ข้อยหิวนอน
ข้อยหิวเออน้องบ่ทันตื่นบ่ทันได้พักผ่อน
น้องบ่ได้พักผ่อน น้องก็เมื่อยแดดก็ร้อนอีกนั่นแหละ แดดมันร้อน
ข้อยมักข้อยมักซุแม่นคิดได้เนาะแต่งหน้านี่แหม <laughs> เบิ่งคิ้ว
พี่เอฟแต่งให้
พี่เอพี่เอแต่ง
เพชรหลุดไปแล้วนั่น
หลุดเบิดแล้วเพชรเพิดก็ได้
อืม ใส่ส้นสูงบ่นี่
ตีจักคราวก็
ใส่เบิ่งเกิบ
ตีเกือบเพิ่นสูงลงให้จัง
แม
แม่
ส้นอย่างสูง
่
สูงอีหลีเจ็บ
เลิศที่สุด
เจ็บอันนี้เบิด แต่เกิบงามงาม
แน่ชมเกิบงามแล้วเด้บัดนี้
แต่แต่คนขึ้น Idol โชว์น่ะใส่สิงาม
อืม
อะงิ่งๆๆพะนะ เฮ้ย
เอ้าพูดอะ
ว่าสิชวนไปยิงปืน ไปยิงปืนงานวัด
เต้นข้อยอยู่ไส เต้นอยู่นั่น
เต้นอยู่ในหลืบ
ลือไปแรงบ่
สิบ่ได้ออกรถตู้ติเนี่ยมาเต็มแท้รถคนนั่งหม้องใด
เต็มเบิดของ
โอ้ย มีแต่คนขับนั่งได้ตั่วหนิ คนซ้อนนั่งบ่ได้ตั่วนั้น
มันก็นอนเลยนอน
อืม
เทิงรถเลยนี่แนวนอน
โอ้นอน
สะดวกสบายนี่ก็บ่รกคือกันบ่
อือ
เต็มบ่มีหม้องนั่ง
ข้างหลังอะ
เพราะชีวิตเราเราอยู่เทิงรถเราก็ต้องรกอยู่แล้ว
เต็มหมดเลย
ออกรถตู้ยังว่ามานะออกรถตู้จักคันไป
อืม บ่รถก็ส่ำบ้านหลังที่สองของเราแหม
แม่น
คือสิได้เอารถตู้ของ
สาธุ ถึงนั้นแล้วนี่สิเอารถตู้เลย
นั่นล่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วไปเรือนจักเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออ
บ่ไกลแล้ว
ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
อุ๊ยมันก็ถือว่าขึ้นโครงแล้วบ่แม่นติ
แม่น ติดตามบ่
อืม
งามบ่ ทรงงามบ่
ยังเบิ่งบ่เบิดเลย เห็นแต่ว่า อั่น พากันขึ้นโครงแล้ว ไปเฮ็ดบุญแล้วบ่ อั่น อิหยังเกาะ
เขาต้อง
เอา เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ
เสาลงเสาเข็มเขาเฮ็ดตั้งแต่
เออ
ลงแล้ว
ลงพู้นแล้ว อันนี้ขึ้นโครงแล้วแสดง
บ่
แสดงว่าเฮ็ดแต่ก่อนแล้ว
ก็ท่าเรือนแล้วแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ติซั้น
เออ
หือ
เชิญแหน่เด้อเชิญแหน่เด้อ ผูกแขนยี่สิบบาท
เชิญอยู่เชิญอยู่
ผูกแขนผูกแขนยี่สิบบาท
ผูกแขนยี่สิบบาท
โอ้ย
ให้ไปนำอยู่บ่
ให้อยู่
ให้อยู่
ให้ให้อยู่แบบบ่ค่อยเต็มใจ
ให้อยู่
ให้
โอ๊ย
ฮ้วย ตอนเช้ารถแห่หมอ ตอนแลงหมอลำเนาะ ขึ้นบ้านใหม่
เอ้ย
เออหมอลำวงใด
หมอลำก็เจ้าของเองหวา
หมอลำเจ้าของลำอีก แต่ว่าตอนเช้ารถ้แห่สาวน้อย
โอ น
เอ้
บ่รู้ว่าจะ
ยเลิศเลิศ
ี่
วงหนึ่งหรือ
เลิศเลิศ
ช่วงปิดวงบ่
วงสอง
หรือว่าช่วงใด
ถ้าช่วงปิด ก็จะอยากได้ช่วงปิดวงนี่แหละ
มันสิทันบ่
บ่รู้ว่าสิทันบ่
อุ๊ย อีกแค่สองสามเดือนเองเดะ
เฮ็ด เฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่โดนดอกบ้านคันเงินถึงเดะ
อืม
แม่น
เออ แสดงว่าเขาเงินถึงเดะเดี๋ยวนี้โครงเขาไปฮอดไกลแล้วเดะนี่
บ่ถึงแล้ว เริ่มร่อยหรอลงแล้ว
เริ่มร่อยหรอก็
เลย
เดี๋ยวก็มีพ่อๆแม่ๆเพิ่นรักเพิ่นหอม
เดี๋ยวมันบ่ ย้าน
เพิ่นรักเพิ่นหอมเพิ่นก็สิช่วยอีก
จัก บ่รู้เดะ แต่น้องมานะนี่ ยามสิอันนี้ยามใดก็ขึ้นยาม มัน มันเป็น เป็น อันนี้อยู่แล้วไง
บ่ค่อยลงปานใดแม่นบ่
บ่ค่อยลง
คือจั่งสิลงสิลงก็ขึ้น
แม่นคือสิบ่ค่อย
เออมันก็ถือว่าเป็นบุญ
เออเพิ่น
เป็นบุญ
เออ
มีบุญเพิ่นมีบุญ
ของอันน้องมานะอยู่
เอาง่ายซะสิเบิดก็บ่เบิดจั่ง
หลาย
แม่น
ซี้แหม
คนคิดดีเฮ็ดดีก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
แม่นคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะตามมาคือจั่งพ่อโจว่านั่นตั่ว
อืม
อืม
เนาะ
อืม
นั่นล่ะ คน คนคิดดีทำดี สิลงก็บ่ลง
อ้ายไปออดิชันจักเทื่อไปเสียงนางคือหมอลำซิ่งเนาะ
บ่เคยเห็นตอนเลาออดิชันติ
บ่ต้อง
ป๊าด ไหลลงคลองลงหยังไปเบิดขึ้นออดิชันมื้อนั้น
บ่ นี่ซ้อมคักคักนี่เพราะว่าน้ำเสียงน้ำเสียงเว้าดีนี่คือดีอยู่
มัน หมอมันตื่นมันตื่น
น้ำเสียงหมอลำ
ร้องเพลงนำเสียงอย่างดีแต่ว่าหั้นร้องบ่เป็น
น้ำเสียงหมอลำเลยเดะนี่
สอนเลาร้องแหน่ เลาร้องได้แต่ว่าเลาร้องบ่เป็นแหมเข้าใจบ่
ต้องออก หนึ่งล่ะ เลา เลาได้เปรียบหมู่ เลามักร้อง ร้องแหกปาก เสียงก็สิได้เปรียบหมู่อยู่
อันนี้ชมชมใช่ไหม
ชมชม อันนี้ชม
แต่ว่ามื้อขึ้นเวทีอาจสิตื่นเต้นไปแหน่ คิดว่า
บ่บ่ไปแน่ล่ะตื่นเลย
ข้อยอยากเปิดคลิปให้เจ้าเบิ่งเลาร้อง
อีหลี
อั่น เขื่อนลำปาวไหลลงคลองลงเขื่อนไปเบิด
โอ้ยอย่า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 ไอเขาหัวใจไอหอดหัน
ได้เกริ่นบ่ ได้เกริ่นบ่
ขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นประสบการณ์เราไงเวทีแรกก็
เออ
ต่อไปก็ต้องต่อ
ขึ้นซุมื้อก็ยังตื่น
ๆไป
อือ
งงที่สุด
เต้นน่ะบ่
ก็
โอ้
ขึ้นไปเต้นซุมื้อขึ้นไปจับไมค์บัดร้องบ่ได้แหมมานะ
เต้นแถวหน้า ผู้ใดบ่อันนี้จริงนี่บ่ได้เดะ
มานะเป็นครูสอนให้แหน่ สิได้ลูกศิษย์นี่ เลา เลาคือร้องบ่ถูกคีย์
บ่แม่นว่าเราอั่น
เลาร้อง
แม่นอยู่เดะบางเทื่อเรา เราเตรียมจะ เตรียมใจไว้ว่าเราเก่งที่สุดแล้ว เราซ้อมมาเก่งที่สุดแล้ว แต่ขึ้นเวทีนี่ มันต้อง อั่น ผู้ใดขึ้นร้องเทิงเวทีนี่ได้นี่คือสุดยอดแล้วเดะ เราบ่รู้ว่าคนเบิ่งหลายส่ำใด เราบ่รู้ว่าเราสิรับสถานการณ์แบบใด
อืม
อืม
เราบ่รู้ว่าอาจารย์นักดนตรีจะเล่นดนตรีแบบใด
อืม
เพราะอาจารย์นักดนตรีเล่นดนตรีไม่เหมือนกัน
อืม ต้องมืออาชีพเดะ ต้องประสบการณ์มาหลายเติบเดะ จั่งสิเอาวิธีอยู่นี่เนาะ
แม่น อาจารย์เพิ่นก็มีคีย์มีโน้ตของเพิ่นไป
นี่อาจารย์มานะเดะนี่
แม่น
เน้นที่สัมผัส
เออฟังเลา
สิได้เป็นอาจารย์แล้วสิได้เป็นครูมานะแล้ว
ครูมานะเดะนี่ ครู เอ้า ฝากช่องมานะ ฝากช่องแหน่บัดนี้สิ
ฝากติดตามน้องมานะด้วยนะครับ ทางช่องมานะลำเพลิน Official แล้วก็เฟซบุ๊กมานะเพชรบ้านแพงนะครับ ฝากติดตามผลงานด้านหน้าเวทีนำเด้อครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้กำลังใจได้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ